สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเนาะตอนนี้ต้อมกา อยู่ที่ทางเข้าหน้าจ็อดแฟร์พระรามเก้านะครับทุกคนนะ มื้อนี้ต้อมกาจะพาทุกคนมาอัปเดตนักท่องเที่ยวที่จ็อดแฟร์พระรามเก้าเนาะอันนี้กาจะเป็นครั้งแรกของเราเนาะที่ได้มา พระรามเก้าเนาะพี่น้อง การมากะนั่งรถ เอ็ม อาร์ ที มาเด้อพี่น้องเด้อกะ ออกประตูสามเนาะ ออกประตูสามแล้วก็เดินเข้าเชื่อมกับ ตึกนี่เนาะพี่น้องเนี่ย แล้วก็จะมีป้ายบอกทางนะพี่น้องเนาะจะมีประตูสามแล้วก็ประตูสองเด้อ นี่นะครับ บรรยากาศเวลาหกโมงนะครับผมที่ จ็อดแฟร์พระรามเก้านะครับผมก็จะมี นักท่องเที่ยวครับผม กำลังหลั่งไหลกัน มานะครับผมเพราะว่าจะเป็นชั่วโมงรับประทานอาหารนะครับผมก็จะมีทัวร์นักท่องเที่ยวมาด้วยนะครับเพราะว่า จะเป็นชั่วโมงทานอาหารนะครับอันนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับผม นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มา หาอาหารกินนะครับผมเดี๋ยวเรา เข้าไปในตลาดกันครับ เข้ามานี่ก็จะเป็นร้าน เล้งแซบนะครับผม นี่ครับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะนะครับวันนี้ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของ ต้อมนะครับที่ได้มานะครับ ไม่รู้ว่าจะ เดินไปถูกทางไหมนะครับ มีโซนอันนี้น่าจะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับผม โซนนี้นะครับนี่ครับ ช่วงประมาณห้าโมงฝนก็ตกนะครับผมอันนี้ก็ฝนจะฝนก็หยุดแล้วนะครับ นี่ครับชาวจีนนะครับผม เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนค่ำอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่า ตอนเย็นนี่คนกำลังมาแล้วให้ชมบรรยากาศก่อนนะครับผม โอ้จะมีคลองด้วยนะครับผมนี่ครับ มีคลองด้วยนะครับ เออเห็นแต่ ยูทูบเบอร์หลายๆคนมาถ่ายนะครับผม โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าครับผม ส่วนมากก็จะมีแต่คนจีนนะครับเยอะนะ นี่ครับแต่ละร้านก็ จะมีนักท่องเที่ยวเลือกซื้อ ของกันนะครับผม โอ้โห ตึกอันนี้รูปรูปทรงแปลกๆนะครับผมนี่ครับ อยู่ในใจกลางนะครับผม ก็จะมีตึกล้อมรอบนะครับ ก็จะเป็นตลาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม ก็จะเป็นโซนเป็นโซนนะครับผม ร้านค้านะ ก็จะมีเก้าอี้เนี่ยครับให้ นักท่องเที่ยวไล่นั่งได้นั่งกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นร้านขายกางเกงซางครับผม ก็จะเป็นตลาดหน้าเดินนะครับผม ร้านค้าเยอะดีนะ
อ้าวเฮงเฮงเฮงมันมันมัน
ว้าวพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศ ตลาดจ็อดแฟร์พระรามเก้าแล้วครับ เดี๋ยวเราไปฝั่งนั้นกันครับผม ฝั่งนี้นะคนเยอะกว่าแล้วครับเพราะว่าจะมีรถทัวร์นะครับรถทัวร์นักท่องเที่ยวมา ลงนะครับผมนี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับผมนักท่องเที่ยวชาวจีนนี่เยอะนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นร้านอาหารนะครับเยอะครับผมฝั่งนั้น นี่ครับจุดนี้ก็จะเป็น จุดที่ทัวร์นักท่องเที่ยวลงนะครับผมจุดนี้นะครับ ป๋าพี่น้อง อันนี้แค่เวลาหกโมงนะครับผม ถ้าประมาณทุ่มหนึ่งนี่คนน่าจะเยอะนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่คือจ็อดแฟร์พระรามเก้านะครับผม โซนนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับผมแล้วก็จะมีเก้าอี้ให้นักท่องเที่ยว ได้นั่งกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงหกโมงแล้วครับผม มีแต่ชาวจีนนะครับ <laughs> เยอะจริงๆนะครับ อันนี้ก็ เป็นทริปแรกของเราแล้วครับผม มาจ็อดแฟร์นะครับ เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่าให้ ไปอัปเดตให้ชมหน่อยนะครับวันนี้ก็ไล่มาแล้วนะครับผม ตอนค่ำๆเราก็จะถ่ายอีก อี พี หนึ่งนะครับ อันนี้เอาตอนกลางวันก่อนนะครับผม ว่าตอน ประมาณบ่าย โอ้ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับว่าจะเยอะขนาดไหนนะ เราก็จะเดินดู รอบๆเลยครับผม ก็คล้ายๆจ็อดแฟร์ แลนด์มินิมิตนะครับผมก็คล้ายๆกันนะแต่ว่า คนเรา feel นะครับผมเพราะว่าจะมีตึกล้อมรอบแบบนี้ครับผม เยอะจริงๆครับผม ไม่คิดว่านักท่องเที่ยวก็ชอบเดินตลาดนะครับผมเดินตลาด นัดแบบนี้อันนี้ก็น่าจะไม่ใช่ตลาดนัดมั้งครับ น่าจะเปิดทุกวันนะ นี่ครับ สาวจีนนะครับผม อืมคนเยอะจริงๆนะครับ ถ้าเทียบกับตลาดจตุจักรผมว่าสูสีกันนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โหแล้วครับร้านนี้ครับผม อ๋อคนต่อคิวกันเต็มครับผม นี่ครับ เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผม อ๋อ เป็นร้านอะไรครับผม ร้านน้ำปั่นครับผม โอ้โห คิวยาวยังครับผม <laughs> นี่ครับน้ำปั่นครับผม โอ้โหร้านนี้เยอะมากครับผม นี่ครับเป็น กระแสยอดฮิตนะครับสำหรับชาวจีนนะครับผมนี่ครับ โอ้โหอาหารไทยนะครับแค่น้ำปั่นนะครับเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูโซนนี้กันครับ โซนนี้ก็จะเป็นหมึก หมึกก็ไม่แพ้กันนะครับผมอ๋อ ก็จะเป็นหมึกสดนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหมึกสดนะครับผม นักท่องเที่ยวก็ ลองซิมนะครับผมหมึกสดนะ โซนนี้ก็จะเป็นพวก ไอศครีมนะครับ พวกไอศครีมนะครับโซนนี้นะครับแล้วก็จะมีร้านปลาเผานะครับผม นี่ครับ ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นเล้งก็มีนะครับผมนี่ครับ นักท่องเที่ยวสาวจีนนี่เต็มเลยครับผม อันนี้ก็เล้งแซ่บเหมือนกันครับผม นี่ก็ผมบรรยากาศที่ตลาดจ็อดแฟร์นะครับผม นักท่องเที่ยวชาวจีนนี่เต็มเลยครับผมนี่ครับ ร้านเล้งแซบนี่โอ้โห ไม่อยากจะเบ้าครับผม ร้านเล้งแซบนี่บอกเลยว่าโนหนึ่งนะครับผม นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับชาวจีนครับผม นี่นะครับปลาเผาครับผม อันนี้ก็จะเป็นร้าน ขนมนะครับผม วันหนึ่งน่าจะเดินไม่ทั่วแล้วครับ นี่ครับ ก็จะมีจุดที่ให้นักท่องเที่ยวนั่ง รับประทานอาหารนะครับผมแต่ละจุดก็จะมีเก้าอี้แบบนี้นะครับ ก็เป็นมาคลิปนี้ต้อม พาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศอยู่ที่ตลาดจ็อดแฟร์นะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ต้อมทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ